สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ BYD เซลล์นุ้ยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นเจ้าตัว Dolphin Standard ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะวิ่งได้ถึง สี่ร้อยสิบ กิโลนะคะ ราคาจะจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะคะว่าตัวรถคันนี้นะคะมีออปชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะของเรานะคะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะมาให้นะคะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะมีมาให้นะคะ เพราะว่าของเรานะคะจะมีระบบการขับขี่ เอ ดี เอ เอส นะคะ ที่มีเรดาร์นะคะถึง สี่ จุดด้วยกันนะคะ เซ็นเซอร์นะคะมีมาให้ทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังนะคะ สำหรับตัวระบบความปลอดภัยนะคะ แอร์แบ็กของเรามีมาให้ถึง หก จุดด้วยกันนะคะ ตัวเบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้มีมาให้นะคะ อี เอส พี นะคะเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้นะคะ และ ที ซี เอส นะคะ อันนี้ก็จะมีมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเดียวเลยนะคะสำหรับรุ่น Standard ของเรานะคะ สีของตัวรถนะคะ จะไม่ใช่ two-tone นะคะ เหมือนตัว Extended นะคะ จะเป็นสีเดียวเลยนะคะ ทางด้านหน้าตัวนี้นะคะ จะมีลวดลายนะคะ ในการตัดสีรถนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ แบบนี้นะคะ และอย่างที่นุ้ยแจ้งเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องด้านหน้านะคะ จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ด้านบนตัวนี้นะคะจะเป็นโลโก้นะคะ BYD นะคะ แล้วก็เดินเส้นสายนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็พอไฟ daylight นะคะ หรือว่าไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะคะ ลวดลายเส้นนะคะ จะทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ยาวมาถึงในส่วนของตัวกระจังหน้าตรงโลโก้เลยค่ะ แม็กของรุ่น Standard นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบหก นะคะ สีของแม็กจะเป็นสีดำเงาตัดกับตัวสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นลายเดียวกันนะคะ ทุกสีเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างนะคะ จะมีตัดคิ้วล้อสีดำแบบนี้นะคะ ที่มีมาให้นะคะ ซึ่งดูตัดกับ ซึ่งทำให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็ดูหล่อมากเลยค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ถ้ารถสีเทาดำกระจกตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถที่จะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เราเราก็ติดฟิล์มนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มิติด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเหมือนกับตัว Extended เลยค่ะ ต่างกันแค่สีนะคะของตัวรถนะคะ เท่านั้นเองนะคะ มิติตัวรถนะคะเท่ากันนะคะ แล้วก็อย่างที่นุ้ยแจ้งไปเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะมีระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะ ซึ่งมีตัวเรดาร์นะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ หน้าหลังนะคะมาให้นะคะ เซ็นเซอร์ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ลวดลายของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับตัวสีดำเงานะคะ แบบนี้เลยนะคะ เช่นเดียวกับทางด้านหน้าเลยนะคะ นี่ค่ะกันชนท้ายนะคะ ก็จะตัดดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ของเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ลวดลายของไฟท้ายนะคะ ก็จะเดินเส้นสายนะคะ มาให้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมี ตัวหนังสือนะคะ ของตัวเต็มนะคะที่ย่อนะคะ BYD นะคะ Build Your Dream นะคะ ทางด้านหลังตัวรถนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะของเขานะคะ อันนี้จะเป็นแบบโช้คนะคะ ซึ่งการเปิดนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่วางของนะคะ หรือที่ปิดท้ายมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ที่วางของนะคะก็คือจุได้มากเลยนะคะ จะแบ่งเป็นสองระดับนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มได้นะคะ ใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้ที่บรรจุสัมภาระนะคะ กว้างขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ บนหลังคานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีแบบครีบฉลามนะคะ มาให้เลยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะคะลวดลายด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลายนะคะ ตามที่เห็นในคลิปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาชมนะคะด้านในตัวรถนะคะว่า เจ้าตัว Standard นะคะ สีด้านนอกนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ ด้านในนะคะ จะเป็นสีอะไรนะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านในตัวรถเลยนะคะ เริ่มกันจากที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะเขาก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ควบคุมทั้งหน้าจอ ด้านหน้าแล้วก็ตัวหน้าจอกลางนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีเบาะรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ด้านนอกเป็นสีเทาดำนะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Standard ของเรานะคะ สีเทาดำนะคะ ตัวเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นปรับมือนะคะสำหรับรุ่น Standard นะคะ เป็น manual นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าคอนโซลนะคะ ก็จะเหมือนกับเจ้าตัว เอ็กซ์ เท็น เลยนะคะ ก็คืออ่าตัวเกียร์นะคะ ก็จะอยู่ทางคอนโซลเหมือนกันนะคะ แล้วก็ มีช่องเก็บของนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ สำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะ เราเอาไว้นะคะสำหรับตั้งค่าต่างๆนะคะ ในรถยนต์นะคะ เวลาที่ลูกค้าจะตั้งค่านะคะ ก็มาที่รูปรถนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะตั้งค่านะคะ อะไรนะคะต่างๆนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะ แนะนำในคลิปนี้เลยก็คือการตั้งค่านะคะ เวลาที่ลูกค้าจะเข้าศูนย์บริการนะคะ ไปที่สภาพรถเลยค่ะ แล้วก็ไปที่วันที่เข้าบำรุงรักษานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกำหนดวันนะคะ ที่จะเข้าบำรุงรักษานะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นจำนวนกิโลนะคะ อันนี้นะคะนุ้ยได้เซตให้ลูกค้าแล้วนะคะ ที่เซตก่อนนะคะ สามพันห้าร้อย กิโลนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการนัดหมายนะคะ เข้าศูนย์นะคะล่วงหน้านะคะ เพื่อจะให้ไม่เกิน ห้าพัน กิโลนะคะ ของเรานะคะจะเข้าศูนย์ทุกๆแต่ออกรถครั้งแรกนะคะ จะเข้าที่ ห้าพัน โลแรกก่อนนะคะ และครั้งที่สองก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับการติดตั้งค่านะคะ การชาร์จได้ด้วยนะคะ แต่เข้ามาที่หน้าแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะคะ ว่าในรถของเรานะคะ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าการชาร์จนะคะ ทางด้านนี้ได้ด้วยนะคะ การตั้งค่าการชาร์จแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถตั้งเวลานะคะ ที่จะชาร์จได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือสะดวกสบายนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เวลาที่เราตั้งชาร์จที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลการใช้พลังงานนะคะ ว่าเราวิ่งไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ เฉลี่ยนะคะ เท่าไหร่นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบการขับขี่นะคะ ระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะ ที่นุ้ยพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ สามารถนะคะมาตั้งค่าในนี้ได้เลยนะคะ ถ้ากรณีนะคะ ลูกค้านะคะอยากปิดในส่วนฟังก์ชันไหนนะคะ ก็สามารถปิดได้นะคะ แต่ว่าถ้าถามเซลล์ว่าแนะนำไหมไม่แนะนำให้ปิดนะคะ อันนี้มันเป็นระบบ การขับขี่นะคะ แบบปลอดภัยนะคะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ แล้วก็การเชื่อมต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android Auto นะคะ Apple CarPlay นะคะ อันนี้ก็มีมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เรายังมีนะคะตัว Navigator นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถใช้แบบออนไลน์ได้เลยนะคะ รถเรานะคะจะมีซิมมาให้ลูกค้านะ ใช้ฟรีนะคะ ประมาณ สอง ปีนะคะ แล้วก็ตัว Spotify ลูกค้าแค่ล็อกอินนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนตรงแผงประตูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการปรับกระจกมองข้างนะคะ ของตัวรถนะคะ ตัวนี้จะปรับไฟฟ้านะคะ ปรับราคาไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็เวลาปลดล็อกรถนะคะ ก็คือปลดทางด้านนี้เลยนะคะ แผงประตูนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าภายในของเรานะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มือเปิดประตูของเราไม่เหมือนใครเลยนะคะ อันนี้นะคะ เหมือนครีบนะคะ ของเจ้าโลมานั่นเองนะคะ ทางด้านหลังนะคะ เบาะของเขานะคะก็นั่งสบายนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ารถเรานะคะจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะคะ พื้นที่ห้องโดยสารนะคะ รับรองนะคะ กว้างทุกรุ่นแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีนะคะช่องเสียบสายนะคะ ยู เอส บี แบบ Type A Type C มาให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็เล่นมือถือนะคะ แบบฉ่ำๆสบายๆกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวแบตหมดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเจ้าตัว BYD Dolphin Standard นะคะ ที่นุ้ยพาชมรอบคันนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะใช้เงินดาวน์เริ่มต้นนะคะ แค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ลองโทรมาคุยรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะ และลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง BYD เซลล์นุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมาอัปเดตนะคะ ลงให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ เวลาที่มีรถนะคะ สีไหนมาบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคลิป short นะคะ สั้นๆนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ